สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือนกรกฎาคม 2565 ของชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะคะ เรามาดูกันเลยนะว่าชีวิตแต่ละด้านของคุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เปิดมาได้ The Sun เลย เรียกว่าชาวราศีกุมเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่ดวงกำลังขึ้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามที่ขอให้ไว้ใจดวงชะตานะว่าช่วงนี้นะคะกำลังจะมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่คาดหมายไว้เนี่ยจะเข้ามาเกินความคาดหมายซะด้วยซ้ำไป จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะค่อนข้าง โดดเด่นเอามากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในแวดวงอะไรใดๆก็ตามทีนะ คุณเดินเข้าไปในออฟฟิศ เดินเข้าไปในแบบออฟฟิศลูกค้าในที่ present งานอะไรต่างๆนะคะ เรียกว่าใครๆก็หันมามองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์ค่อนข้างมาก แต่ทีนี้ติงไว้นิดนึงชาวราศีกุมนะพอรู้ตัวว่าเป็นแบบนี้เนาะ มันจะมีความ proud ในตัวเองบางอย่างก็ กระซิบกันว่าอย่าเพิ่งมั่นหน้าในบางเรื่องมากเกินไปเนาะ เดี๋ยวหน้าแหกก็ได้ง่ายๆนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ คุณได้ไพ่ King of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าเรื่องเงินทองระยะนี้นะไปได้รับรื่นดี มีรายจ่ายอยู่บ้างเดี๋ยวกำลังจะเล่าต่อไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เรื่องของรายรับนะคะ ใครที่ทำงานในลักษณะของงานที่ปรึกษานะคะ จิตแพทย์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น consult ในสายงานอะไรใดๆก็ได้เนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีสัญญามีงานใหม่มีอะไรเข้ามานะคะ รวมไปจนกระทั่งถึงถ้าเป็นใครมีอาชีพเป็นหมอดูเหมือนอาจารย์นะคะ ช่วงนี้ก็ลูกค้าเยอะอะไรเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่งานเนี่ยจะเป็นลักษณะของงานที่เราต้องฟังเขาหนุนใจเขานะคะ งานแก้ปัญหาไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่ารับฟังปัญหาเนี่ยมีและเยอะแน่ๆนะคะ ก็ดูแลจิตใจตัวเองไว้นิดนึง อย่าเอาความคิดความเห็นของตัวเราไปตัดสินคนอื่นมากนักนะคะ ฟังไว้เดี๋ยวได้ตังเองนะคะ ฟังนิ่งๆนี่แหละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหชานะคะ Three of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะ หนุนใจกันดีสนับสนุนกันดีนะคะ เวลาติดปัญหาอะไรขึ้นมานะ ลองถามเพื่อนคนรอบข้างบ้าง พี่น้องบ้าง เพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ เขาจะช่วยคุณน่ะให้แก้ไขเรื่องอะไรหลายๆอย่างได้มากกว่าที่คุณคิดซะอีกนะคะ แล้วก็มันก็รวดเร็วดีด้วย เราไม่ต้องแบบไปนั่งงมโข่งอะไรอยู่นานๆนะคะ อาจจะมีการชวนกันไปดื่ม ชวนกันไปดริ้งกินข้าวหลังเลิกงาน หรือว่าไปเที่ยวกันบ่อยอะไรกันบ่อยก็อย่าให้กระทบเรื่องของการงานแล้วก็การเงินก็แล้วกันนะคะ ต่อมาไพ่ในภพเกี่ยวกับเรื่องของพันธุนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง อสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินต่างๆ Five of Pentacles ดูเหมือนชาวราศีกุมจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินนะคะ ถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของแบบเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดไปนะคะ หรือว่าอาจจะมีพี่น้องครอบครัวบางคน หรือว่าคนในบ้านเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนะคะ แล้วเราก็จะต้องแบบ support เขาสนับสนุนเขานะคะ ใครที่กำลังจะซื้อบ้านซื้อรถในระยะนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าถ้าคุณเบรกได้เบรกไปก่อนนะไปสนใจไปแบบจ่ายเงินไปจองไปอะไรอีกทีนึงอ่ะปลายปีดีกว่าพฤศจิกายนเป็นต้นไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปอะไรตอนนี้เลยดูเหมือนว่าคุณอาจจะแบบไปเสียเงินแล้วก็เสียดายทีหลังนะคะหรือว่าไปจองที่แล้วแบบไปเจอที่ที่มันคุ้มกว่าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Ace of Swords นะดูเหมือนว่าคุณอาจจะต้องมีการตีกรอบลูกน้องนะคะหรือว่าลูกหลานบริวารในเรื่องบางเรื่องให้ชัดเจนกว่านี้นะคะเช่นออกกฎออกระเบียบอย่ากลับบ้านดึกเกินเท่านั้นเท่านี้นะอะไรอย่างนี้นะคะหรือกับลูกน้องบางคนที่มันเข้างานสายนะคะมันไม่เช็คอินมันไม่แบบว่าโผล่หน้ามาให้เห็นเลยคุณอาจจะต้องแบบออกกฎระเบียบใหม่นะคะนะเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยอยู่ในร่องในรอยมากขึ้นนะคะ ระยะนี้นะคะใครมีลูกก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเช่นตัดสินใจในเรื่องของการเรียนต่อจะไปสายไหนเส้นไหนดีนะคะคุณควรช่วยเหลือเขาในการตัดสินใจด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Nine of Pentacles นะคะช่วงนี้นะคะอาจารย์มองว่าคุณอาจจะมี ศัตรูหรือมีคนขัดขวางเรื่องงานมีคนขัดขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องแก่กว่าเยอะๆเสมอไปนะคะผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึงเป็นผู้ใหญ่ลักษณะแบบวัยประมาณวัยทำงานนะคะ27 28ไม่เกิน40ประมาณนี้นะคะทรงๆนี้แหละนะคะอาจจะเข้ามาแบบจุกจิกเรื่องมากนู่นนั่นนี่โน่นบ่นนี่บ่นนั่นแต่ว่ามือไม่ทำอะไรประมาณนี้รออย่างเดียวแล้วก็ตามจังเลยเนี่ยนะคะคุณจะรู้สึกรำคาญแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขามาขวางคุณเนี่ยเวลาทำงานเวลาทำอะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะอุปสรรคของชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ที่อาจจะมาเป็นพักๆเลยก็คือคุณจะรู้สึกเหงาๆหรือรู้สึกว้าเหว่เป็นบางทีอะนะคะเหมือนใจมันโหวงๆยังไงก็ไม่รู้อะบอกไม่ถูกแล้วมันก็ทำให้คุณแบบจิตตกหรือว่า passion มันหล่นๆร่วงๆอะเป็นบางช่วงด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของความรักนะคะQueen of Wands แบบนี้นะคะ คนโสดคุณกำลังติด friend zone <laughs> หรือว่าอาจจะไปชอบเพื่อนกันเองอะไรกันเองนะคะซึ่งก็ยังไม่สามารถที่จะแบบฝ่ากำแพง friend zone อันนี้ไปได้นะ สำหรับคนที่มีคนขออภัยค่ะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคุณเหมือนเพื่อนกันมากกว่านะมีการช่วยเหลือกันอะไรกันแต่ทีนี้บางคู่เน้นว่าบางคู่นะคะของชาวราศีกุมภ์คุณอาจจะมีแบบยายเพื่อนร่วมงานยายเพื่อนเก่าบางคนที่มันเหมือนแบบพยายามจะเข้ามาเป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาแบบแอบซึนๆเข้ามาแบบทำตีซีตีสนิททำตัวฉันรู้จักเขาฉันสนิทกับเขามาก่อนเขาเป็นแฟนเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำตัวหน้าหมั่นไส้อะนะคะแต่ก็เนียนๆอะนะคะ ก็จับตาดูนางไว้หน่อยละกัน ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณก็น่าจะติดอยู่ใน friend zone เหมือนกันหรือว่าคุยกันแล้วเนี่ยมันก็เหมือนออกแนวทรงเพื่อนมากกว่ามันไปไม่พ้นมันข้ามสะพาน friend ไม่ได้สักทีอะนะคะคุณก็เลยยังแบบเหมือนยังไม่ได้ไปไหนนะคะอย่างมากก็ได้เจอกันช่วยเหลือกันมันก็ติดอยู่แค่คำคำนี้ไม่มี status ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกาย King of Wands นะคะ ชาวราศีกุมภ์ระวังสุขภาพบริเวณท่อนขานะคะ ขาเข่า ข้อเท้า อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดิน กระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นมัดใหญ่นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นักนะ เดินสะดุดสะดุดหรือบางคนก็อาจจะต้องแบบใช้ไม้เท้าใช้ไม้ค้ำช่วยเดินใช้ walker อะไรอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่นัก นั่งบ่อยอะไรบ่อยนะคะ ไพ่ในภพสุภานะคะ Two of Swords แบบนี้คุณกับผู้ใหญ่นะคะ จะมีการสื่อสารกันที่ไม่ค่อยดีนัก มีเรื่องกินใจอะไรกันบางอย่าง แต่ไม่มีใครกล้าเปิดเผยออกมาตรงๆนะคะ เหมือนเก็บความรู้สึกขัดใจเงี้ยไว้ในใจนะคะนะแต่ว่ามองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมาย คุณทั้งคู่กะว่าเดี๋ยวพอเวลามันผ่านไปอะไรจบโปรเจกต์จบแล้วมันก็คงจะลืมๆกันไปเองนะคะ คุณทั้งคู่ต่างเลือกที่จะใช้วิธีนี้มากกว่าวิธีเผชิญหน้านะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Nine of Wands นะคะการงานคุณมีไอเดียใหม่ๆ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เข้ามามีลูกค้ารายใหม่ที่จะต้องออกไปพบออก ไปดีลออกไปคุยด้วยนะ บางคนนะคะก็จะช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่ออฟฟิศอ่ะต้องไปนู่นมานี่บ่อยๆนะคะ ถ้ามีการขับรถไกลๆนะคะ เน้นว่าแบบจอดกลางข้างทางบ้างกะแบบระยะเวลาอย่านานมากนะแล้วก็ลุกขึ้นมายืดเส้นบ้างไม่งั้นเดี๋ยวคุณลุกขึ้นมาเดินไม่เป็นเลยนะเคล็ดเอวเจ็บเอวได้ง่าย ๆเลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ Knight of Cups นะคะอาจารย์มองว่า โชคลาภมีแต่จะมาเป็นลักษณะของแบบของฝากของกินของขวัญของที่ดีต่อใจของสวยๆงามๆนะยังไม่ได้เห็นเป็นแบบเม็ดเงินเป็นอะไรพวกนี้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะจะมีคนที่แบบชอบเรารู้สึกดีกับเรานะเอาของมาฝากส่งของอะไรมาให้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะภพวินาศสิ่งที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษของชาวราศีกุมภ์เดือนนี้เลยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุฟืนไฟอะไรต่างๆนะคะ ทั้งในบ้านแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุรถยนต์ด้วยนะคะ ขับรถอย่างมีสตินะคะ ช่วงเดือนนี้ต่อเดือนช่วงเดือนกรกฎาต่อเดือนสิงหาเนี่ยดาวอังคารร่วมดาวราหูร่วมดาวมฤตยูนะคะกุมกันอยู่ในระยะวังกะที่ใกล้ชิดกันมากๆไม่ห่างกันสักเท่าไหร่เลยแบบนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คืออุบัติเหตุรถยนต์ละนะคะ2อารมณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็3คือเรื่องของแบบ ภัยธรรมชาติเช่นภัยจากลมภัยจากพายุต่างๆนะคะถ้าเห็นท่าไม่ดีฝนตกกำลังหนักๆนะคะก็อย่าขับรถออกไปหรือถ้าอยู่กลางทางเนี่ยก็หาที่จอดหลบลมหลบพายุหลบฟ้าฝนไว้จะดีกว่านะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีกุมภ์นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย